มาวันนี้ก็มาดูรถกระบะกันมาเป็น Isuzu D-Max
All New
All New
Blue Power
Blue Power
เครื่อง 1.9
ปี เท่าไหร่นะ
ปี18ค่ะดาวเท่าไหร่ลูก
ปี 18คันนี้ดาวไป199บาท
ถูกกว่าเสื้ออีก
ใช่เอาเงิน199บาทมาดาวเลย
<laughs> มาเรามาดู
เป็นรถกระบะนี่แหละ
รถกระบะ
รถทำเงินรถพารวย
รถปลาเรือ
นี่ได้เงินคืนไงเอามาขนได้นะ
ดูแม็กสวยๆเลยลูกค้า
สวยๆแม็กก็สวย
แม็กสวยๆนะคะ18ค่ะล้อแม็ก18
นี่คันนี้ก็
เปิดฝาท้ายด้วยเปิดฝาท้ายด้วย
ฝาท้าย
เปิดฝาท้ายเขาดู
นี่สวยกิ๊บ
เปิดท้ายเลยเปิดท้าย นั่นแหละ มีแม็กไดเลอร์ให้เรียบร้อยขนของได้ค่ะ ดูพื้นไม่ผุนะคะ อ้าวดึงไม่ขึ้น
ก็ไม่ต้องดึง
เปียกดึงขึ้นอยู่นะแม่เล็บหัก
ขัดไปขัดมาอยู่นั่นแหละ
อ้าวมาปิดท้ายปิดท้าย
นี่แหละขนอะไรสบายขนได้เยอะเลยไปตัว isuzu อ่ะ
ได้ รถตลาดเลยค่ะลูกค้า
รถตลาดขาย
ใช่รถตลาดเลยคนใช้ฮิต
ขาว
สีขาว
เป็นเครื่องอะตัวนี้เป็นเครื่องอะไร
เครื่อง 1.9 ค่ะรุ่นใหม่แล้ว
เครื่องแรงเลยล่ะ
เกียร์6 speed นะคะ รวมเกียร์ถอยเป็นเกียร์7เกียร์ค่ะ
นี่มันเปิดนี้ได้ด้วยเปิดอะไรนะ
cab ลูก
เปิดแคป
open cab
สีดำสวย
ภายในโทนสีดำค่ะ
โอ้สีดำ
นี่
งอ
อ๋อ
สีเครื่องอย่างเทพ
เนี่ยนะคะกระจกไฟฟ้านะคะลูกค้า ดูกิโลดูผ้าเนี่ยนิ่งใหม่ๆเลยเนี่ย
มาดู
ยังไม่แกะถุงเลย
สภาพสวยๆเลยสีดำด้วย ข้างในอย่างหรู ดูสิ ข้างบนหัวก่อนนี่ยังไม่แกะคือยังเดิมๆอยู่
เบาะหลังเบาะหลังเป็นเบาะหนังนะลูก
นี่ บอลามา ดูไม้นี่ไม้เท่าไหร่
ไม่110,000 กิโลค่ะ
110,000ยังสวยรถยังสวย
โอเค
6 เกียร์
แม่เปิดแคปให้ แม่เปิดได้ไหม
แอร์เย็น เครื่องใหม่แบบนี้มันก็ได้แอร์เย็นอยู่แล้วล่ะ แอร์หนาวเลยล่ะ เพลงก็มีชั้นด้วย นี่ อย่างเดิม เพิ่มเติมอย่างหรู นี่ ด้านหลังก็กว้างนะไม่ใช่แคบนะ เปิดแคปได้ด้วย
กระจกไฟฟ้า
ก็เป็นกระจกไฟฟ้าปกตินั่นแหละมันไม่มีกระจกหมุนหรอกสมัยเนี้ยรถใหม่ขนาดเนี้ย มาดูเครื่องมา
เครื่องมันน็อตไม่ขยับเลยค่ะลูกค้า
น็อตไม่ขยับเครื่องแห้ง
กันความร้อนพร้อม
ดูสิ อันนี้ก็ยังอยู่นะนี่
กันความร้อน
กันความร้อนแล้วมันยังเดิมมากน็อตไม่ขยับ
เครื่องมันไม่ขยับเลย
เครื่องไม่เยิ้ม
ภาพเหมือนใหม่เลยค่ะภายในสะอาดเอี่ยมเลย
สะอาดเอี่ยมแต่มีขี้ฝุ่นนิดนึง
โอ้บอกให้ทำความสะอาด <laughs> รถปี18นะคะลูกค้า ซื้อไปเนี่ยโอ้น้องๆป้ายแดงค่ะ
ป้ายแดงเลย
เครื่องไม่ขยับเลย
เดี๋ยว มาดูเครื่องนี้กันเครื่องมันเสียงดีนะเดี๋ยวลองไปเล่นเครื่องให้ดู นี่ เป็นisuzuเลยเครื่องเยิ้มเฮ้ยเครื่องแน่นสิ เครื่องสีขาวเลยนะ โอ้โหเสียงท่ออย่างเทพเลยล่ะวัยรุ่นชอบเลย มา เดี๋ยวเอาลงแล้วมาคุยราคากันมาถึงดาว
เอาลงสิ
แค่119 บาทแต่ราคามันก็ถูกเหมือนกัน
199 บาท
นั่นแหละ
จัดเน้นธนาคารนะคะลูกค้าดอกเบี้ยถูกๆเลยค่ะ
199 บาทถามว่าเอาไปทำอะไรซื้อขนมกินเล่น
ไม่ได้หรอกต้องนั่นเลย
ราคามันกี่บาทมาราคากี่บาท
ราคาเงินสด 299,000 บาทค่ะ 90,000
299,000 บาท
ใช่เงินสดนะคะ
เงินสดนะ
จัดเน้นบวก 10,000 บาท
ใช่ให้จ่ายนั้นก็หมด10,000 บาทแต่ก็ดาวไปถูกเหมือนกันนั่นแหละ
ดาว199ครับ
ซื้อไปขับไป แล้วก็ผ่อนไปเพราะเราก็ทำเงินไปเรื่อยเพราะรถแบบนี้เป็นรถทำเงินอยู่แล้ว
ใช่
ผ่อนไปเรื่อยก็หาเงินไปเรื่อยได้มาคืนพอดี มาดูตัวisuzuเนี่ยสภาพสวยไฟครบแอร์เย็นเครื่องเดิม
น็อตไม่ขยับ
น็อตไม่ขยับขับนิ่มแต่ตอนเร่งมีมันเลยเสียงมันเลยเสียงวัยรุ่นมันเลย
สนใจติดต่อที่
099 02 88 66 ร้านรุ่งโรจน์นั่นแหละ
ร้าน ลุงโรจน์ขอนแก่นค่ะ
สภาพเดิมมาเอาไปเลย
199 บาทนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ